อื้อหือ
จุก เข้าป่าล่าหน่อไม้อีกแล้ว
หลังจากที่บ่ได้เข้าป่าหาหน่อไม้โดน
มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมาหาลักหน่อไม้ หน่อไม้ก็นั่งตรงมงเต็งเมงอยู่แหมยายหลายหลายแหมสะอ่อนแฮงหาหน่อไม้นี่ต้องตาซ้อนแลนจอบดีๆเด้อมันลี่ดีดีเด้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่มันเกิดอยู่กลางกอนะเจ้าคิดว่าข่อยสิ
หา นี่
โอ้
เอาได้บ่
เบิ่ง บักใหญ่เลยแหม อยู่กลางกอ เออสะอ่อนเดี๋ยว
อยู่หม่องใดตาข่อยก็ซ้อนแลนเห็นคือเก่าเด้อสิบอกให้ข่อยเซียนหน่อไม้ <laughs> ดับนอดับแนวเบิดละบอกเลย
มีแต่หน่อใหญ่ๆแหมยาย ข่อยสะออนแหม
ถ้าเบิ่งเด้อเหตุการณ์แบบนี้สิเกิดขึ้นตลอดเลยระหว่างไปหาหน่อไม้ <laughs> หัวสักกระเทียมกิน เบิ่งเพื่อนสาวฉันมันก้มหลายๆกะย่านมันตดแตกเด้ <laughs> ป๊าดมื้อนี้ได้หน่อไม้บักหลายนึงแหมคูลูคีรีอยู่แหมขึ้นรถแล้วแล้วก็สิทำการกลับวังซั่นตัวความอยากให้หมู่จอยนะสูก็เลยให้หมู่ขน
เอา กะบัดนี้
<laughs> มาฮอดแล้วก็จัดแจงสถานที่ก่อนเลยจ้าเพราะว่าเฮาสิทำการปอกเปียกอยู่ใต้ห่มตะกบดีทำเลเด็ดลมพัดห่วยๆเย็นดีหลายยังว่ามื้อนี้แหมปอกเปียกแล้วแล้วก็สิทำการสับการหั่นไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้ยายฟานอยู่นี่คือสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้าผัดไว้ถ้าแกงแหมสิเฮ็ดตอนตามเฮามักเลยแล้วก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้นี่คือสูตรเฮ็ดหน่อไม้ดองแบบบ่ดำเด้อเพื่อนใน
เพราะ ทำ ที่เห็น กะ อัน มี
TikTok นี่ล่ะแนะนำมาตอนแรกคือใส่เกลือกับน้ำเปล่าแช่ไว้หนึ่งคืนน้ำต้องให้ท่วมหน่อไม้เด้ฝาให้มิดชิดบาดมันก็มีหลายสูตรเนาะที่แนะนำกันเข้ามาก็เลยอยากลองเฮ็ดวิธีนี้มื้ออื่นสิมากรอกใส่ขวดให้เบิ่งเด้อยายบ่ทันแล้วต้มหน่อไม้ไว้ถ้ากินกับแก้ว
คัน นะ ปิด ที่นี่ ข่อย เบิ่ง อันนี้อยู่